สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรสรุปภารกิจสำคัญประจำเดือนธันวาคมดังนี้ใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์นายพยนต์อัศวพิชยนต์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเปิดงานวันดินโลกชมนิทรรศการพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ขณะที่นายสิงหราชวงศ์เสงี่ยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเปิดกิจกรรมวันดินโลกที่สถานีพัฒนาที่ดินพิจิตร ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนำพสกนิกรทุกหมู่เหล่าทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งที่พระอุโบสถวัดท่าหลวงพระอารามหลวง จากนั้นประกอบพิธีถวายพานพุ่มดอกไม้พิธีถวายบังคมและกล่าวถวายราชสดุดีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาลำน้ำคูคลองณวัดสากเหล็กอำเภอสากเหล็ก เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคมผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานในพิธีมอบกรรมสิทธิ์โคกระบือเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายพระราชกุศลพระพันปีหลวงณวัดยางตะพายตำบลบึงบัวอำเภอวชิระบารมี จังหวัดพิจิตรเตรียมความพร้อมรับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีในวโรกาสเสด็จติดตามผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One ณ วิทยาลัยเทคนิคพิจิตรในวันที่ 26 มกราคม 2566 วันที่ 1-5 มีนาคม 2566 จังหวัดพิจิตรเตรียมเปิดสนามจัดการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาทางเรียบใจเกินร้อยและการแข่งขันจักรยานปั่นเพื่อชีวิต Sport Tourism Bike for All ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณบึงสีไฟ บรรยากาศการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลเพื่อถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาให้ทรงหายจากพระอาการประชวรจังหวัดพิจิตรจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนาพิธีลงนามถวายพระพรพิธีทำบุญตักบาตรอาหารข้าวหวานแด่พระสงฆ์และปล่อยปลาหน้าเขียงคืนสู่ธรรมชาติ 45,045 ตัว บรรยากาศต้อนรับผู้บริหารจังหวัดพิจิตรนายพยนต์อัศวพิชยนต์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยนางชุลีอัศวพิชยนต์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตรสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดพิจิตรในโอกาสดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรคนปัจจุบัน นายสิงหราชวงศ์เสงี่ยมพร้อมด้วยนายบุญเหลือบารมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเข้ากราบสักการะอนุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวบริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดพิจิตรจากนั้นกราบสักการะพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพร้อมเข้าปฏิบัติงาน กิจกรรมสำคัญในพื้นที่ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดพิจิตรร่วมกิจกรรมวันสิ่งแวดล้อมไทยณศาลากลางจังหวัดพิจิตรหลังเก่า มุ่งแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้ประชาชนผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรลงพื้นที่หมู่ 7 บ้านเขาพนมพาตำบลหนองพระอำเภอวังไซพูนหลังถูกร้องเรียนมีการลักลอบระเบิดหิน ที่หน้าศาลเจ้าแม่ทับทิมตำบลท่าล่ออำเภอเมืองพิจิตร ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร เปิดโครงการมหกรรมท่องเที่ยวชุมชนตำบลท่าล่อ ท่าล่อรออยู่นะ สักการะองค์เจ้าแม่ทับทิมองค์แรกของไทย หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดพิจิตรร่วมประกาศเจตนารมณ์คนไทยไม่ทนต่อการทุจริต ไม่ทำ ไม่ทน ไม่เฉย รวมไทยต้านโกง เนื่องในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทย นายบุญเหลือบารมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานประชุมคณะกรรมการและคณะทำงาน ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2566 บุคคลสำคัญเข้าพื้นที่ นายสุนิติไพรศรีเจ้าหน้าที่งานในพระองค์สำนักพระราชวัง ร่วมประชุมเตรียมการรับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ในวโรกาสเสด็จไปทรงติดตามผลการดำเนินงาน โครงการ To be Number One ที่วิทยาลัยเทคนิคพิจิตร พลโทสุริยะเอี่ยมสุโรแม่ทัพภาคที่ 3 เปิดโครงการรณรงค์ผ่าตัดตาต้อกระจก ณ วัดเขตมงคลอำเภอวังไสภูน พลเอกทรงวุฒิจิตตานนท์ผู้ประสานงานโครงการทหารพันดีสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนา เป็นประธานในพิธีเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวปทุมธานี 1 เมล็ดพันธุ์พระราชทาน ที่แปลงนาข้าวเกษตรอินทรีย์อำเภอวชิรบารมี และนายณพินทร์ศรีสันพาง ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เปิดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติรอบคัดเลือกภาค 5 ครั้งที่ 38 พิจิตรเกม และนี่คือสรุปภารกิจสำคัญประจำเดือนธันวาคม 2565